สวัสดีครับพี่น้องและ FC ที่เคารพรักทุกท่านเลยนะครับ มาแล้วครับคลิปที่ 3 ต่อจากคลิปที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง สรุปเลยนะครับสรุป อย่าง สถิตินะครับออกกี่ครั้งกี่ครั้งตอนนี้จะเป็นเลขหน้านะครับ จะเป็นเลขหน้านะฮะ ก่อนที่เราจะไปสรุปนี้เรามาฟังคำเตือนจากช่องกันก่อนครับ ช่องเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิดนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ชมเพื่อความบันเทิง โปรดพิจารณาในการรับชมด้วยนะครับ มาครับเรามาต่อจากคลิปที่ 2 เลย นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 3 นะฮะ06 นะครับจากสถิติแล้วออก 1 ครั้งนะครับออก 1 ครั้ง นะ ออก 1 ครั้ง 1 สถิตินะครับ ก็ออก 1 ครั้งเช่นกันนะครับออก 1 ครั้งเช่นกัน นะ แล้วก็ เลข 2 นะครับ เลข 2 ก็จะออก 2 2 2 6 2 6 2 ครั้งนะครับสรุปเป็น 3 ครั้งนะครับ 3 ครั้งเราวงไว้เลยนะฮะ เลข 3 นะครับเลข 3 ก็ 38 2 ครั้งนะครับ 30 1 ครั้งนะครับ 35 1 ครั้ง 32 1 ครั้งและ 33 1 ครั้งเป็น 6 ครั้งนะครับจากสถิติออก 6 ครั้ง เราวงไว้เลยนะครับนะ 4 จากสถิติหวยออกนะครับ4 6 3 ครั้งและ4 4 1 ครั้งเป็น 4 ครั้งนะครับ 4 ครั้ง 5 3 5 เอ้ย53นะครับ53ออก 2 ครั้ง55 1 ครั้ง56 1 ครั้ง50 1 ครั้งและ58 1 ครั้งนะครับ ออกสถิติ 6 ครั้งนะครับ 6 ครั้ง วงไว้เลยนะครับ นะ แล้วเลข 6 นะครับเลข 6 ก็จะมี 64 67 นะครับออก 2 ครั้ง 7 นะครับจากสถิติออก 1 ครั้งเองนะครับออก 1 ครั้งเองนะครับ นะ 8 สถิติออก89นะครับ89 2ครั้ง80 1ครั้ง85 1ครั้งและ87 1ครั้งเท่ากับ5ครั้งนะครับ5ครั้งนะฮะ9ก็จะมี91นะครับ92 95 98และ99ออก5ครั้งเหมือนกันนะครับ5ครั้งนะครับนะ โอเคตอนนี้เราสรุปแล้วนะครับเราสรุปแล้ว ตอนนี้ เราก็ดึงออกมาเลยนะครับดึงออกมานะ ดึงออกมาเราก็จะทำ3ช่องทางนะครับ3ช่องทางเราก็จะทำ3ช่องทางเลย นะฮะ นะ ทำแบบนี้เลย นะครับ นะฮะ ทำ3ช่องทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ หลักหน่วยคือเลข0อันนี้คือ หลัก10คือเลข9นะครับนะ จาก ข้างหลังนะครับจากสติแล้ว เราเอาตัวมากก่อนนะครับเอาตัวมากก่อนอย่างเลข6เนี่ยครับ4 6 4 6 3ครั้งนะครับ4 6สติแล้วออก8ครั้งนะครับจากสถิติแล้วออก8ครั้งนะครับเราจะใส่เลข6ไปก่อนเลย ใส่เลข6ไปก่อนเลยนะครับ จากเลข6แล้วนะครับแล้วต่อมาจากสถิตินะครับ ออก เลข8นะครับเลข8ออก5ครั้งเราก็จะใส่ เลข8ไปนะฮะ โอเค ต่อจากนั้นนะครับต่อจากนั้นก็จะมีเลข4ครั้งนะครับเลข5ก็จะสติออก4ครั้งนะครับแล้วก็ เลข2สติออก4ครั้งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ นะครับอย่างเลข2เนี่ย นะฮะเลข2มันอยู่ตัวหน้าคือออก4ครั้ง เลข5นะครับ มันอยู่ ถัดลงมานะครับเลข5ออก4ครั้งเหมือนกันแล้วเอาตัวนี้มาใส่ไปเลยนะฮะเลข2นะฮะ2ครั้งเลข2นะครับ4ครั้งนะครับ เลข2เลย4ครั้งนี้เราเอาเลข2ไปนะครับนะ จากเลข2นะฮะเลข2ก็จะมีเลข5นะครับ ลบออกมาเลข5นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้เลข6นะครับเลข6สติเคยออกนะครับ8ครั้งนะครับเราก็จะใส่เลข6ไป นะเลข6ไป แล้วต่อมาก็จะเป็นเลข5นะครับเลข5ออก สถิ ออกไป5ครั้งนะครับ เลข8นะฮะสถิสูงสุดแล้วนะถัดจากเลข6มานะ5ครั้ง เราก็จะได้เลข8ไปนะครับ จากเลข8นะฮะ เราก็มาไล่ดูตัวบนเลยตัวบนตัวล่างมันตัวเดียวกันแต่ว่าหลัก2มันมาก่อนนะฮะเราก็จะใส่หลัก2ไปก่อนนะ จากเลข2มาแล้วก็จะต่ำออกมาเป็นเลข5นะฮะ เลข5โอเคนะครับ ตอนนี้เรามาดูหลักหน้านะครับ หลักหน้าอันไหนสูงสุดนะครับหลักหน้าอันไหนสูงสุดนะครับก็อย่างจะเป็น เลข3กับเลข5นะฮะเลข3สถิติแล้วออก6ครั้งนะครับเลข5สถิออก6ครั้งเหมือนกันตอนนี้เราเอา ตัวเลข3นะครับเป็นหลัก นะครับ6ครั้งคือออกก่อนเลยเราก็ต้องเอาเลข3นะฮะตั้งเข้าไป นะครับ เลข3ตั้งเข้าไป ต่อไปนะครับต่อไปเป็นเลข5นะฮะเลข5สถิออก6ครั้งนะครับเราก็ใส่เลข5เข้าไปนะครับ นะ จากนั้นนะครับจากนั้นเราไล่ลงมานะครับไล่ลงมาก็จะเป็นเลข8นะครับสถิติออก5ครั้งนะครับเลข8นะฮะ เราก็จะใส่เลข5ไปเลยนะครับ นะ แล้วต่อมานะครับแล้วต่อมาก็จะเป็นเลข9นะครับจากสถิติแล้วออก5ครั้งก็จะเป็นเลข9นะครับ นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ จะรู้ได้ยังไงนะฮะจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะจับคู่แบบไหน นะครับจับคู่แบบไหน นะฮะ คือจับคู่นะครับ เราก็จะจับคู่กันเลยนะครับจับคู่กันเลย นะ อย่าง จากสถิติแล้วนะครับ จากสถิติแล้วนะครับ เราก็จะจับคู่กันอย่าง36เนี่ยนะครับ36เราก็จะได้36นะครับ38เราจะได้38นะครับนะ จากนั้นนะครับ ก็จะลงมานะครับได้32นะครับ32หรือ35นะครับ นะ32และ35นะครับ 32นะฮะ นะ32และ35นะครับอันนี้เราใส่ตัวผิดเราปกติมันต้องเป็นเลข2ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร นะครับ ตอนนี้ เราก็เอาเลข5นะฮะเลข5เข้ามาเป็น56นะครับ56 1ครั้งนะครับ แล้วมา58นะครับ58 1ครั้งนะครับ52นะครับ52 1ครั้งนะครับนะ ต่อมานะครับต่อมา ก็จะเป็นเลข5นะฮะเลข5เลข5ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวเดียวกันนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเลข9นะครับก็จะมี96นะครับ นะ96นะฮะ96และ98นะครับนะ ตอนนี้นะครับเลขที่ออกนะฮะเลขที่ออก85นะฮะชุด85นะครับนะเลขที่ออกชุด85ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นะครับที่ทำไว้ให้แล้วนะครับนะ ที่ทำไว้ให้แล้วนะครับ งวดของ วันที่16นะครับเลขที่ออก85นะครับผมก็จะทำให้นะฮะ มันก็จะเป็นตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้จะมี15นะฮะ56และ58นะฮะ04นะครับ6938นะครับนะ มันก็เลขที่ออกนะครับเลขที่ออกก็จะเป็น85นะครับแต่ที่ผมให้นะครับมันเป็น58นะครับ58นะครับ ถัดออกมานะครับ ถัดออกมาวันที่30ธันวานะครับ วันที่30ธันวานะฮะ วันที่30ธันวาคือ มันเลขตัวเดียวกันนะครับมันเลขตัวเดียวกัน ชุดนั้นผมก็จะให้15นะครับ15 15นี่มันเป็นหวยของผมนะ ไม่ได้เอาตัวนี้ออกมานะฮะก็จะได้92นะครับ92นะครับแล้วก็38นะครับ38และ32นะครับ38และ32นะ นะครับ92นะครับ แล้วก็จะมี9 96นะครับ98นะฮะ นะ9832นะครับ ก็จะมีเลขอยู่ 7ตัวนะครับ7ตัว วันที่30ธันวานะครับนะ วันที่30ธันวา เลขที่ออกนะเลขที่ออกนะครับ นี่นะครับนะ วันที่30ธันวาเลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกข้างล่างคือ89นะครับ89นะ ข้างบนออก544นะครับ544นะ544นะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้คืองวดก่อนนะฮะงวดก่อนที่ผมเอามาทำให้ดูนะครับ แล้วผมจะทำให้ดูในงวดวันที่16มกรานะครับ16มกรานะครับแต่ชุดนี้ก็จะเป็นชุดใหม่นะฮะ ชุดนี้มันเป็นของงวดที่แล้วนะฮะเป็นของงวดที่แล้วอันนี้ผมเอามาทำให้ดู นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนะ จะได้ประมาณนี้ นะครับ โอเคยังไงก็ดีเดี๋ยวตามต่อคลิปที่4นะครับตามต่อคลิปที่4นะฮะ ของงวดวันที่16นะครับของงวดวันที่16นะครับ นะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้สอ Sai Rung นะครับนะ เดี๋ยวติดตามคลิปที่4นะครับเดี๋ยวติดตามคลิปที่4ของงวดวันที่16นะครับของงวดวันที่16เราตามต่อกันเลยนะครับ ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ